ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ เรากำลังฝึกภาษาอังกฤษสำหรับแม่บ้านกันอยู่ครับ เราอาจรู้จักคำว่า table มาแล้ว T A B L E ออกเสียงว่า table ความหมายคือโต๊ะ แต่ set the table มีความหมายว่าอย่างไรครับ set S E T แล้วก็ the table set the table หมายถึงจัดโต๊ะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของชาวตะวันตกว่า ก่อนรับประทานอาหารต้องจัดโต๊ะให้ถูกแบบแผน คือวางมีดไว้ทางขวา ส้อมไว้ทางซ้าย แล้วสำหรับช้อนก็อยู่ด้านบนของจานนะครับ หรือไม่ก็ด้านข้างๆนะครับ เช่นเดียวกับมีดกับส้อม การจัดโต๊ะอย่างนี้เรียกว่า set the table ผมขอยกตัวอย่างนะครับ Have you set the table? คุณจัดโต๊ะหรือยัง Have you set the table? คำตอบก็คือ Yes, I have ใช่ครับ จัดแล้ว หรือ No, I haven't ยังครับ ยังไม่ได้จัด หรือ It's time for dinner. Please set the table. ถึงเวลารับประทานอาหารเย็นแล้ว กรุณาจัดโต๊ะด้วย It's time for dinner. Please set the table. นี่แหละครับความหมายของ set the table คือจัดโต๊ะ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ